สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับช่องเนสเกมเศรษฐีเช่นเคยนะคะ เราก็ มาเล่น ID เกม ในตัวละครของลิโกะนะคะ เป็นตัวละครของลิโกะเนาะ เจอกับตัวละคร อะไรไม่รู้อะ จำชื่อของตัวนี้ไม่ได้นะคะ โอเค แล้วตัวนี้นะคะเราก็ใส่จี้เลสมอนเตอร์เข้าไปนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ ใช้กับตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายอื่นเขามีหลุมดำเหมือนกัน เขาจะ ใส่หลุมดำไปที่จุดสตาร์ทของเรานะคะ ให้ใส่แปลนอวกาศแปลนยานน่าจะดีกว่านะคะ เรา ติดกับดักของเรา คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวของริโกะเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเหมาะกับจี้เซตแบบไหนนะคะ อันนี้คือจัดแบบ มั่วๆ โอเค เราก็นำตัวนี้มาทดลองกับหมวกใหม่นะคะ หมวก กำแพงเหล็ก เราเพิ่งปิดเว้นไปล่าสุดนี้เองนะคะ บอกเลยว่ามันป้องกันดีจริงๆ สกิลป้องกัน ออกบ่อยมากค่ะตัวนี้ หมวกเหล็ก ใครไม่มีก็ต้องมีนะคะ พยายามมีให้ได้นะคะ พยายามให้ปิดเว้นเลยนะคะ เลดมอนเตอร์ก็ออกบ่อยมากค่ะ skill ของมันคือดีนะคะ เราจะติดหลุมดำที่ไหนดีเนี่ย ไม่รู้ว่าป้าย stop จะอยู่ไหมป้าย stop skill ออกค่ะ จัดไป จัดไปเลย เขาไม่มานะคะ เดี๋ยวเขาก็ต้องผ่านเนาะ กับดักจุดสต็อปนี่คือมันดีอยู่นะคะ มันดักได้ทุกที่เลยนะ ดีจริงๆ นะ ตัดนางฟ้าออก เอ้า ล้มละลายแล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าเกมแรกก็เบาๆไปนะคะ เบาๆไป จะต่อไหมคะ เดี๋ยวเราต่ออีกหนึ่งเกมแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ไปเหมือนกันนะคะ เห็นไหมเขาอยู่ต่อ โอเคค่ะ เราได้เล่นเป็นคนที่สองนะคะ เล่นเป็นคนที่สอง เขาได้เล่นเป็นคนแรกคือเขารัวมากนะ รัวมากเลยนะทอยไม่หยุด รัวจริงๆ เกมที่สองนี้เราจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็มาดูกัน มาเอาใจช่วยนะคะ สำหรับคนไหนที่มีจัดจี้เซตที่แบบว่ามันดีกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แนะนำได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยเล่น
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วเลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว
เงินหมดค่ะ เงินหมดนะคะทุกคน เนี่ย ตัดนางฟ้าของเราไม่ออกนะคะ สกิลตัดไม่ออก โดนยึดบ้านเลยนะเนี่ย
เมืองถูกยึดแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เงินเราไม่มีนะคะ มันไม่พอเพราะว่าเรา โดนคูณ4ไว้นะคะ
ตาฉันแล้ว ดับเบิล12
เบอร์12ไปค่ะ
เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยตกเมืองของเขานะคะ โอ้ย 100M ซื้อต่อก็ไม่ได้นะคะ เราจะรอดหรือเปล่านะคะ เกมนี้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ของเรามีทองแค่ 2M เองนะคะ ของเขา 27 ลิโกะ กับตัวอะไรไม่รู้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าตัว ฝ่ายตรงข้ามมันชื่ออะไรนะคะ พอดีลืมนะคะ สวย คูณ8ค่ะ คูณ8โอเคค่ะ จบแบบล้มละลาย 2 เกมสวยๆอีกแล้วนะคะ ก็เบาๆไปนะคะ ไม่แรง คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะคะ